ไก่
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำ
นี่ฮะ
วิธีการติดตั้งกล้อง Hilook กล้อง robot ครับผม
การของไทยลีกโดนต่ำกว่าทางโอเวอร์
สินค้า ในกล่องมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับมี
ทุกอย่างคือการแฮนด์บอลครับ เอาครับมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของทีมเยือนครับ
ฐานยึดกล้องครับ ฐานยึดกล้องไว้ติดกับ
แม่
ฝ้าเพดานครับ
อินจองนี่รับเหมาอยู่แล้วนะครับแล้วดูครับวินเนอร์เก้ชาร์จหน้าบิวการบรรจงปั่นเนี่ยครับเป้าหมายอยู่เสาไกลแม่จะมงบล็อกออกมาครับโดนมงเทียทิ้งไปได้ครับยังเป็น
มีเป็นอะแดปเตอร์ครับผม ตัวห้าโวลต์หนึ่งแอมป์ มีสาย สายไฟนี่ยาวสามเมตรเลยนะครับ
ทุ่มนะครับของเชียงรายครับ
มีคู่มือ
เริ่มจะเป็นทางเชียงราย นิดๆแล้วนะฮะ
แล้วก็มีตัวกล้องครับ
ที่จังหวะการเข้าทำที่ชัดเจนคือการบอลเข้าไปใส่หาผู้หน้าที่เป็นตัวใหญ่ๆทั้ง
นี่ครับตัวกล้อง เรามาดูวิธีการติดตั้งเลยนะครับผม
โจ้เนี่ยวิ่งไปรอในกรอบเขตโทษครับนี่ฮะ
ขั้น ใส่เมมก่อนเลยครับผมนี่ครับ
โจ้ก็ไปรอแล้วชาร์จเสาสองเข้าไปหมดสิทธิ์จริงๆครับ
อันนี้รองรับเมม เมมได้สูงสุดสองร้อยห้าสิบหกกิกเลยนะครับ
โอ้โหบอกเลยครับมีลุ้นประตูยอดเยี่ยมเลยครับ
ครับ แล้วก็
แม่ดูครับข้ามกรอบสุดท้าย
ใส่เมมก็เราก็งัดตรงนี้ขึ้นมาเลยครับ
แอสซิสต์กลับไปครับ
งัดแล้วก็ใส่แบบนี้นะฮะเอา
บอลเนี่ย มองตารู้ใจเลยครับคู่นี้เป็นต่างชาติ
ทองแดงครับเอา
connection ของทางสุโขทัยเลยนะฮะลงตัวสมบูรณ์แบบอย่างที่คุณเจษฎาบอกครับมีโอกาสลุ้นเป็นประตูยอดเยี่ยมอันดับต้นๆเลยนะของทางไทยลีกในซีซั่นนี้ครับแม่แล้วอย่าลืมว่าคู่นี้เนี่ยติดทีมออลสตาร์ด้วยนะครับโอ้โห
เนี่ย ใส่เข้าไปเลย ฟึบ นี่ครับ แล้วก็ดันเข้าไป ดังแก๊กอ่านะครับผม
ต้องฝากไปถึงทีมชาติไทยนะฮะต้องรอคู่นี้ด้วย
เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กเลยครับ
ถ้ามาโน่ส่งลงนะ โอ้เนี่ยครับมีประตูแล้วนะครับที่ทะเลหลวงครับมาได้เอาในช่วงห้านาทีสุดท้ายของช่วงเวลาแรกเลยครับ
เสียบปลั๊กครับ นี่ครับ เสียบปลั๊ก นี่ครับให้
แล้วดูครับโอ้โหมาอีกทีครับกิฟสันเมโลมองหาคู่ขาทางซ้ายจอร์ดบาโจ้ลั่นไหลกับจอร์ดบาโจ้
รอให้กล้องรีบูต
ครับ คนล้ำหน้าบาโจ้เปิดเข้ามาวินเนอร์ยังเคลียร์ได้ครับ
สักครู่นะครับ นี่ฮะกำลังรีบูตตัวอยู่
โอ้เจ้าตัวเสียดายครับจอร์ดบาโจ้ แล้วเอียงแรงยังช่วยเอ้าบอลกลับไปยังเป็นบอลของเอกสิทธิ์แล้วครับ
เสร็จแล้วเราก็มาสมัคร เราก็มาโหลดแอปเลยครับโหลดแอปตัวนี้ครับ
นี่ฮะโอ้ชมครับ
Hilook
ภาษาวัยรุ่น
อ่า นี่ครับ แอปนี้ครับผม Hilook Vision ครับ โหลดโหลดเลยครับ ติดตั้งเลย ตัวนี้ผมได้ อันนี้ผมได้โหลดแอปไว้แล้วนะครับ นี่ฮะ แอป Hilook Hilook Vision ครับ อ่า เปิดเลย เลือกประเทศครับ เลือกประเทศเป็น Thailand นะครับ Thailand เลือกเป็น Thailand นี่ครับ Thailand เลือก Thailand เสร็จก็ติ๊กตรงนี้เลยครับ กดติ๊ก กดล็อกอิน ที่ลงทะเบียนเปิดบัญชีครับ เสร็จแล้วตกลง ลงทะเบียนได้สองแบบนะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ครับ หรือว่า ลงทะเบียนด้วยอีเมลก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดเลยครับ <coughs> แต่ แต่ที่ผมแนะนำคือเป็นแบบ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ลงไป ข้อความครับผม โปรแกรมจะส่งข้อความเข้าไปที่เบอร์นี้นะครับ เบอร์ที่เราใส่ครับ
ใส่ไปเลยใส่นะครับ
ความปลอดภัยใส่แล้วกดตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ผมก็เอา ตัวเลขสี่ตัวที่ส่งไปข้อความครับมาใส่นะฮะ ส่งไปเป็นสองเก้าหนึ่งศูนย์ สองเก้าหนึ่ง ศูนย์ ใส่ครับ อ่ารหัสตรงนี้เราใส่รหัสผ่านเองนะครับ ตรงนี้มันจะให้ตั้งรหัสครับผม เราก็ใส่รหัสเลย รหัสอักขระแปดถึงสิบหกตัวครับ รวมถึงอักขระตัวอย่างน้อยผสมประเภทตัวเลขตัวอักษรตัวใหญ่ตัวเล็กด้วยนะครับ ใส่ตามผมเลยก็ได้ครับ S I N หนึ่ง อ่า เสร็จสิ้นแล้วครับ นี่ล็อกอินแล้วครับผม เสร็จแล้วก็กดฉันรู้ มาเพิ่มกล้องกันครับผม เราเพิ่มกล้องเราเรา นี่ครับ คลิกที่เพิ่มกล้องเลยครับ เพิ่มอุปกรณ์ครับ อ่า เสร็จแล้วยิง ยิง คิว อาร์ Code อยู่ข้างล่างนี้ฮะ ใต้ตูดกล้องเลยครับ ยิงเข้าไปเลย เออ เดี๋ยวคลิกถัดไปครับ คลิกเพิ่มอุปกรณ์เริ่มทำงานแล้ว ถัดไป ยืนยันแล้วก็ใส่ password ครับ เนี่ย password Wi-Fi Wi-Fi ต้องมี สองจุดสี่ เท่านั้นนะครับ ไม่รองรับ ห้า กิกนะครับ สองจุดสี่ กิกเท่านั้นนะครับผม เราคลิก ถัดไป แล้วก็เชื่อมต่อเครือข่าย รอสักครู่ครับ ตัวกล้องกับตัวโทรศัพท์ต้องอยู่ใกล้กันนะครับ นี่ฮะ เริ่ม อ่ากำลังเชื่อมต่อครับ รอสักครู่ครับ รอสักครู่ครับ เชื่อมต่อแล้ว
Connecting to Wi-Fi.
อ่า
Please wait.
ถ้ามันมีการ connect กล้องก็จะ
Wi-Fi connected.
อ่า Wi-Fi connected Wi-Fi connected
Platform registration successful.
อ่า ครับ นี่ครับ อ่า
Configuration complete.
เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เสร็จแล้วกดบันทึกเลย กดเสร็จสิ้นครับ อ่า เป็นอันเสร็จครับผม นะ ขั้นแรกเราต้องมา
จะได้เนื้อ
format
ได้เนื้อแบบเต็มเต็มคำ
memory ของเราก่อนนะครับ
เขาแล่มานี่ก้างไม่มีเลย นะ อ่ะ
format
ซีฟู้ดดู
format memory ครับ
เมื่อกี้ลองเต้าเจี้ยวแล้ว
ก่อนใช้งาน
โอ้
ก็ คลิกที่นี่ครับ ที่รูปที่รูปกล้องครับ แล้วก็มา
แซ่บเลย นี่ต้องบอกว่าเนื้อดี
นี่ครับ จุดสามจุดมาการตั้งค่าครับผม
เนื้อดีมาก เนียนเป๊ะ
เรามา สถานะของพื้นที่จัดเก็บครับ
จั๊วหน้าเจี๊ยะ
คลิกเข้าไปเลยฮะ นี่แล้วก็มาคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็
หมูแหละหมู ไม่อยากจะโล
คลิก
ต่อไปก็
เตรียมใช้งานแล้วก็ตกลง
ข่าวได้ ที่ต่างชาติเขานิยมกันจากที่ที่เจ้าของบอกเจ้าของบอกไว้นะฮะก็คือสิงคโปร์มาเลเซียเขาก็จะแดกซาซิมิใช่ไหมครับ
อ่าถ้าเสร็จแล้ว มันจะขึ้นอย่างนี้ครับขึ้นปกติครับผมขึ้นปกติครับเราก็แบ็กกลับเลย
แต่ว่านี่ฮะผมสนใจเจ้านี่มากกว่าเพราะว่า
นี่ครับ การ์ดหน่วยความจำปกติ
เหมือนแหนมเลยนะเดี๋ยวลองแดกดูนะครับ
ตอนนี้กล้องก็พร้อมที่จะบันทึกย้อนหลังแล้วครับ
แล้วก็นี่ฮะเปลืองจากแหนมทรงเครื่องเลยขาดถั่วไปอย่างเดียว
พร้อมที่จะบันทึกแล้วครับผม นี่ฮะ
อันนี้มันก็ออกรสชาติแหนมเลย
นี่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูวิธี การใช้ฟังก์ชันต่างๆของกล้องครับ บ๊ายบายครับ